กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จับมือกระทรวงเกษตรและอาหารรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียหารือเปิดตลาดสินค้าข้าวสาลีและวัวมีชีวิตพร้อมส่งเสริมความร่วมมือทางวิชาการด้านเกษตรและประมง ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยเกษตรกรผู้ปลูกยางพารามาขึ้นทะเบียนเพื่อขอรับชดเชยค่าปัจจัยการผลิตแล้วกว่า หนึ่งล้านรายซึ่งเกินจากเป้าที่ตั้งไว้ร้อยละสิบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีมติรับซื้อยางจากชาวสวนยางพารามาทำเป็นลู่ยางสังเคราะห์ในสนามแข่งขันกรีฑา กรมชลประทานเตือนประชาชนริมน้ำเจ้าพระยารับมือน้ำล้นตลิ่งหลังได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลหนุนสูงระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง ตุลาคมนี้ เรือขนส่งและเรือประมงทุกชนิดทยอยกลับเข้าฝั่งนำเรือจอดเทียบท่าเรือหลังศูนย์อุตุภาคใต้แจ้งเตือนคลื่นลมในทะเลมีกำลังแรง ธกสดึงคูโบต้าและปั๊มน้ำมันพีทีร่วมโครงการบัตรสินเชื่อเกษตรกรเพื่อซื้อเครื่องมือเครื่องจักรกลอุปกรณ์ทางการเกษตรและน้ำมันเชื้อเพลิงมั่นใจผู้ถือบัตรที่มีมากกว่า สี่ล้านใบจะช่วยสร้างกำลังซื้อในระบบเศรษฐกิจ กระทรวงพาณิชย์เผยหลังเปิดโครงการรับจำนำข้าว เจ็ด วันมีข้าวเข้าโครงการเพียง ห้าร้อย ตันยอมรับมีปัญหาการออกหนังสือรับรองเกษตรกรล่าช้า กลุ่มชาวนาจังหวัดสุพรรณบุรีปิดถนนประท้วงขอให้รัฐบาลเร่งรัดการจ่ายเงินตามโครงการรับจำนำข้าวและแก้ไขระเบียบมติกคช ติดตามรายงานพิเศษเรื่องน้ำตาลลำไยนวัตกรรมแก้ปัญหาผลผลิตล้นตลาด สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการชั่วโมงเกษตรค่ะ พบกับดิฉันนะคะวิภาพันธ์ไวทยาวานิชกุลค่ะ วันนี้ก็ยังคงมีเรื่องราวมากมายในแวดวงเกษตรนะคะที่จะมาบอกเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน มาเริ่มกันที่เรื่องดีๆกันก่อนนะคะ ซึ่งก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับออสเตรเลียค่ะ โดยทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของไทยนะคะ ก็ได้ร่วมมือกับทางด้านของกระทรวงเกษตรและอาหารรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียค่ะ เพื่อที่จะร่วมกันหารือถึงแนวทางความร่วมมือนะคะในส่วนของการเปิดตลาดข้าวสาลี และก็วัวมีชีวิตค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมความร่วมมือทางด้านวิชาการด้านการเกษตรนะคะแล้วก็ประมง โดยหวังที่จะให้เกิดประโยชน์กับทั้งสองประเทศนั่นเองค่ะ นายสิริวัฒน์ขจรประสาทรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยภายหลังการหารือด้านการเกษตรร่วมกับนายเคนเนธชาวบาสตันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและอาหารรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียว่าได้มีการหารือเกี่ยวกับการเปิดตลาดสินค้าข้าวสาลีและการนำเข้าวัวมีชีวิตโดยที่ผ่านมาไทยและออสเตรเลียมีความร่วมมือทางด้านอุตสาหกรรมเนื้อและมีการติดต่อทางด้านอุตสาหกรรมดังกล่าวอย่างต่อเนื่องซึ่งในส่วนของวัวมีชีวิตนะคะได้มีการประสานงานระหว่างหน่วยงานทั้งสองประเทศแล้วเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆโดยกระทรวงเกษตรจะต้องดำเนินการเพิ่มเติมในส่วนรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายส่วนสินค้าข้าวสาลีหากมีการนำเข้ามายังไทยจะต้องมีใบรับรองสุขอนามัยพืชกำกับมากับสินค้าซึ่งได้ชี้แจงให้ทางฝ่ายออสเตรเลียได้รับทราบในเงื่อนไขและกฎระเบียบดังกล่าวแล้ว นายสิริวัฒน์ยังบอกด้วยนะคะว่าเนื่องจากประเทศออสเตรเลียมีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีด้านต่างๆรวมทั้งการเกษตรกระทรวงเกษตรจึงมีความประสงค์ที่จะมีความร่วมมือทางวิชาการร่วมกันทั้งในด้านพัฒนาพันธุ์พืชเพื่อรองรับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงและความร่วมมือทางด้านวิชาการประมงเพื่อให้เกิดการพัฒนาและแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกันเนื่องจากว่ารัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียนะคะมีศักยภาพด้านการประมงสูงและมีความเชี่ยวชาญด้านความหลากหลายทางชีวภาพสัตว์น้ำโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและอาหารรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียนะคะยังได้เชิญรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปศึกษาดูงานทางด้านวิชาการที่รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ตลอดทั้งแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการเกษตรระหว่างทั้งสองประเทศด้วยค่ะ มาดูเรื่องของปัญหายางพารากันบ้างนะคะปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้มีการเปิดเผยตัวเลขพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะที่ไปขึ้นทะเบียนขอรับค่าปัจจัยการผลิตค่ะซึ่งตอนนี้มีผู้ที่มาลงทะเบียนแล้วกว่าหนึ่งล้านคนนะคะซึ่งถือว่าเกินจากเป้าที่ตั้งไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นายชวลิตชูขจรนะคะปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการแก้ไขปัญหาราคายางพาราทั้งระบบว่าที่ประชุมได้รายงานความคืบหน้าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราเพื่อขอรับชดเชยค่าปัจจัยการผลิตไร่ละ สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทตามพื้นที่กรีดยางจริงไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบห้า ไร่ตามโครงการแก้ไขปัญหายางพาราทั้งระบบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งรับขึ้นทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้นะคะมีเกษตรกรผู้ปลูกยางพารามาขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วจำนวน หนึ่งล้านเก้าหมื่น ราย ซึ่งเกินจากที่ประมาณการไว้ที่กว่า เก้าหมื่นเก้าพัน รายหรือเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสิบทั้งนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นในจำนวนดังกล่าวประมาณร้อยละยี่สิบหรือประมาณกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ครัวเรือนได้ปลูกยางพาราในพื้นที่ป่าของกรมป่าไม้ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ต่อไปว่าจะอยู่ในเงื่อนไขที่จะได้รับการช่วยเหลือหรือไม่ ส่วนความคืบหน้าการจัดทำบันทึกข้อมูลนั้นขณะนี้ได้ดำเนินการบันทึกข้อมูลเกษตรกรแล้วประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น รายมีพื้นที่ที่เปิดกรีดยางแล้วประมาณกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครัวเรือน โดยได้ส่งรายชื่อเพื่อให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ดำเนินการจ่ายเงินค่าชดเชยแล้ว สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ครัวเรือนจำนวน สี่พัน แปลงประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ไร่วงเงิน เจ็ดสิบสี่ ล้านบาทซึ่งคาดว่าหลังจากรัฐบาลได้ขยายเวลาการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้จะทราบจำนวนที่ชัดเจนและจะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบพื้นที่เปิดกรีดยางอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะพบปัญหาอุปสรรคเพียงเล็กน้อยแต่สามารถแก้ไขปัญหาไปได้ด้วยดี นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้ชี้แจงการใช้จ่ายงบประมาณ ห้าพัน ล้านบาทเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนให้แก่เกษตรกรเพื่อนำไปแปรรูปโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์และธกส.อยู่ระหว่างกำหนดหลักเกณฑ์ซึ่งคาดว่าจะเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติได้ภายในเดือนตุลาคมนี้ขณะที่ความคืบหน้าการอนุมัติงบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเพื่อให้ผู้ประกอบการนำไปขยายโรงงานกระทรวงอุตสาหกรรมอยู่ระหว่างประสานงานกับธนาคารออมสินพร้อมทั้งแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อดูแลเรื่องการพัฒนางานวิจัยเกี่ยวกับยางต่อไปค่ะ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะก็ได้มีมติอนุมัติค่ะให้มีการรับซื้อยางจากชาวสวนยางพารานะคะเพื่อทำเป็นลู่ยางสังเคราะห์ใช้ในสนามการแข่งขันกรีฑาค่ะ นายสกลวรรณพงศ์รองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาอาชีพและสิทธิประโยชน์การกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะได้บอกว่าได้มีการรับมอบหมายจากนายสมศักดิ์ภูรีศรีศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้ทำแผนงานการบริหารจัดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติจากยางพาราให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางพารา โดยการรับซื้อยางจากชาวสวนยางมาทำเป็นลู่ยางสังเคราะห์ในสนามแข่งขันกรีฑาซึ่งเป็นการสานต่อโครงการวิจัยทำลู่ยางของกกท.ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากความร่วมมือกับกรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยโครงการดังกล่าวต้องการประหยัดงบประมาณในการก่อสร้างสนามกรีฑาลู่ยางสังเคราะห์ที่ค่าก่อสร้างต่อหนึ่งสนามใช้งบประมาณถึง ยี่สิบแปด ล้านบาท และหลังจากคิดค้นสูตรลู่ยางสังเคราะห์แล้วได้ส่งไปให้สหพันธ์กรีฑานานาชาติหรือ ไอ เอ เอ เอฟ ตรวจสอบรับรองเรียบร้อยแล้ว สำหรับกกท.นะคะได้ทำแผนก่อสร้างลู่ยางสังเคราะห์ในสนามกีฬาอีกกว่า เจ็ดร้อย แห่งทั่วประเทศเบื้องต้นได้กำหนด ที โอ อาร์ และจัดซื้อจัดจ้างบริษัทเอกชนเข้ามารับผิดชอบดำเนินการไว้แล้วโดยบริษัทเอกชนจะจ่ายรายได้คืนให้กับกกท.สนามละ หนึ่ง ล้านบาทจะทำให้กกท.มีรายได้ขณะที่ชาวสวนยางก็จะได้ขายยางแผ่นดิบออกสู่ตลาดแบบล็อตใหญ่อีกด้วยค่ะ ทางด้านของผู้อำนวยการองค์การสวนยางก็ได้เปิดเผยนะคะว่าตอนนี้ทางองค์การสวนยางค่ะกำลังอยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อมูลการใช้ยางของหน่วยงานต่างๆนะคะเพื่อเสนอต่อรัฐบาลต่อไปซึ่งถามว่าทางกรมทางหลวงนะคะนำยางพารามาใช้ในการซ่อมแซมถนนก็จะสามารถช่วยเพิ่มการใช้ยางต่อปีนะคะได้มากถึง สามแสน ตันทีเดียวค่ะ นายชนะชัยเปล่งสิริวัฒน์ผู้อำนวยการองค์การสวนยางนะคะได้บอกว่าในปัจจุบันมีผลผลิตมากกว่าความต้องการของผู้ใช้ภาครัฐพยายามเร่งรัดการใช้ยางในประเทศเพื่อเพิ่มปริมาณความต้องการใช้ยางเพิ่มขึ้นโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีและได้สั่งการให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรขอความร่วมมือไปตามหน่วยงานต่างๆของทุกกระทรวงส่งข้อมูลแผนการลงทุนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มีการใช้ยางสังเคราะห์เพื่อรวบรวมข้อมูลส่งให้องค์การสวนยางประเมินตัวเลขการใช้ยางพาราในประเทศว่ามีจำนวนเท่าใด ในส่วนข้อมูลถนนยางพารานะคะจากการทดสอบในโครงการแปลงทดสอบของกรมทางหลวงที่ดำเนินการมาเป็นเวลาหนึ่งปีผลออกมาว่าถนนที่มีสัดส่วนของยางธรรมชาติผสมกับยางมะตอยในสัดส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถนนจะมีความแข็งแรงมีความปลอดภัยมากขึ้นแต่ต้นทุนสูงขึ้นประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นน่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะยกระดับคุณสมบัติหรือสเปคถนนของประเทศไทยซึ่งเรื่องนี้จะต้องประสานงานกับกรมทางหลวงในรายละเอียดว่าจะดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหนถ้าสามารถยกระดับสเปคถนนตามที่กล่าวไปได้จะช่วยให้มีการใช้ปริมาณยางอย่างมหาศาลเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ถนน หนึ่ง กิโลเมตรจะใช้ยางพาราประมาณ สี่ ตันในแต่ละปีกรมทางหลวงต้องซ่อมแซมปรับปรุงถนนไม่น้อยกว่า แปดหมื่น กิโลเมตรและจะใช้ยางพาราประมาณ สามแสนสองหมื่น ตัน ผู้อำนวยการองค์การสวนยางยังได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าในส่วนของอุตสาหกรรมล้อยางในประเทศไทยที่เป็นแบรนด์ของคนไทยจัดเป็นยางเกรดสามอุตสาหกรรมขยายตัวต่อเนื่องมีการเพิ่มกำลังการผลิตสร้างโรงงานเพิ่มสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้ตั้งเป้าหมายว่าจะใช้ยางเพิ่มขึ้น สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น ตันต่อปี และอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ภาคอุตสาหกรรมล้อยางขยายตัวคือข้อคิดเห็นของมาตรา สี่ ของพรบการยางที่กำหนดเรื่องของผลิตภัณฑ์ยางในหมวดสินค้ายางที่จะต้องเสียเงินส่วนนี้สภาอุตสาหกรรมทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีขอให้ทบทวนโดยสมมุติว่าหากมีการแก้ไขให้ผลิตภัณฑ์ยางออกจากรายการของคำจำกัดความว่ายางในมาตรา สี่ จะมีผลทำให้อุตสาหกรรมล้อยางในประเทศเติบโตมากขึ้นเพราะภาคเอกชนมีความพร้อมที่จะลงทุนค่ะ เกษตรจังหวัดตราดนะคะก็ได้มีการออกมาระบุตัวเลขค่ะสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่มาขอขึ้นทะเบียนรับเงินช่วยเหลือนะคะว่าตอนนี้มีการขึ้นทะเบียนแล้วกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นายมานะบุญรมีเกษตรจังหวัดตราดนะคะได้เปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลมีนโยบายช่วยเหลือชาวสวนยางพาราตามโครงการแก้ไขปัญหายางพาราทั้งระบบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเปิดขึ้นทะเบียนผู้ปลูกยางพาราเพื่อขอรับความช่วยเหลือด้านปัจจัยการผลิตในระหว่างวันที่ สี่ถึงสามสิบ กันยายนที่ผ่านมาก่อนที่ภาครัฐจะจ่ายเงินชดเชยให้ไร่ละ สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทตามพื้นที่กรีดจริงแต่ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบห้า ไร่ ในส่วนของจังหวัดตราดนะคะปัจจุบันมีเกษตรกรมาขึ้นทะเบียนแล้ว หนึ่งหมื่นสี่สิบสี่ ครัวเรือนจากยอดผู้ปลูกยางพารา หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ครัวเรือนหรือร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดศูนย์สอง เปิดกรีดยางแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบสี่ ไร่ ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขยายเวลาการขึ้นทะเบียนไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้และขอเชิญชวนชาวสวนยางให้มาขึ้นทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการได้ภายในระยะเวลาดังกล่าวณสำนักงานเกษตรอำเภอหรือหน่วยเคลื่อนที่ตามพื้นที่ต่างๆซึ่งจะออกให้บริการตามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่ต่างๆค่ะ